โอ้ยประตันทางวะเอ่อผ่าลูกผ่าเต้าออกนอกทางพนเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมไปอ่าสืบ่าท่านผู้ชมไปเพิ่งอ่ามันยากาศเนาะอ่ามัชมน้ำแกงอ่อยู่ไม่แค่เด้อเออท่างาพ่อแม่ประชนเพิ่นได้ พาพ่อพาครัวเนาะ,ะมากินข้าวป้ากรแม่นมาลูกเมียตึกงระดุ้งใท่มองอว่าเหนือเนาะแล้วแต่เป็นไขมันชอขาอออไปเบื้องความฝันเลยเนาะ อคลักลายคักลายนะเออเอารถเอารถคักแทแล้วมันยอดเบ็ดนะนะยอดเบ็ดน้ำมากะยอดยาน้มย่างยอดยอดยอดไข่อามาฮ่อป่าไม่นะไอมันเกือกี่เท่านจังน้อยเดี๋ยวโแซ่บอันนั้เมื่อนเมื่อะไรปลาบนัปรได้ายเเนาะแม่บอกเลยว่าเออจอกจังน้อยนี่ได้ยอะฮะ พอพอล่างไขมันม่วนมวนมวนว้าม่วนบบได้กัพ่อพอยยู่มื่อหลายคนบบได้กับพอยุ หลายประตลเรพ่อได้พอปิ <guarding okay>? ้งเราก็คว้าแล้วเนาะผู้ใดคล้องนักยนยนอยู่เลยมีแต่ป่ากระดุหราเออวคนท่านในรุ่งในปลาง่ายเด็ดซิบเออชุดข้อนั่นคือกันนัวดังไพ่ปัดปิงอยู่เที่ยวไปเอาแต่นมีอยโดูได้กินนมีอยเมียตึงสะดุ้งเลยนาเดือากห้องตัวะอ

อันบุฟเฟ่บุฟเฟ่แห้งน้ำเนาะบุฟเฟ่แห้งน้ำว่ะอ้น้ำมันละลายแห้งเลยเออคักคักคักพี่น้องเลยเออมากิน <Darwin> ข้าวป้าข้าวดงตามธรรมชาติเออน้ำก็แก้งเนาะตึ๊กสะดุ้งเอาปลาไหม กินข้าวป้าข้าวตงต่างมาลื่นมาเที่ยวมื้อนี้ก็เป็นวันยุทธยุทธขลศการเด้อวันอาทิตย์เม็ดมือเราเมื้อนี้นะทึกทึกทึกบ่ยบ่มีบ่มีนี่นะมันเป็นปากัวแค่เป็นมาว่าหัวยแค่ัวแค่เนาะเรื่องตำนานมันเนื้อกระ พอบ้านพาะลอกกับบริเวู้เนาะบริเวณยังบริถามผู้เท่าผู้แก่นั้นสาบานเพิ่นเป็นยังเพิ่นจาวบ้านใส่ซื่อว่างวดแค่งวดแค่แต่ว่าบุปรากฏเห็นเนาะเรื่องแค่นี่นะคนยุคนี้สมัยนี้เราเออโบเห็นแต่ว่าเพิ่นใส่ตำนานไว้เนื้อเนี่ยเ็ยังบอกยังบริเู้บุจักเนาะเออนี่นะมันเป็น่ยนภาพง,งวดแค่เนี่ยมันก็ไหลพลุ่ะไหลออกมาจาก ครูจะพาอืมอ่านี่แหลพาท่านประชมมาหูมาเห็นเนาะอันนี้ก็ทางคนเนี่ประชานเพิ่งหยุดงานเอ่อเพิ่งหยุดงานแล้วกับวันนี้วันพิษเนาะวันอาทิตย์เ,อ,ยเอ่อเพิ่นก็ได้พาครอบพาตัวเอ่อพาครอบพาตัวมาลิน้นอันนี้อันนี้นี่นะมันเป็นปากสะพานเคนเนาะเป็นสะพาน น้ำน่ลามาหนึ่สามสี่หนึ่งสองามเออที่ก่ประตูน een, então, mm ็ะประตูน mm. ้ำน er like um, uh, ี่เรา้เร้อยน้ำมวแค่แต่ว่ามันยังไม่ได้ขึ้นเต็มท้งแ่ถ้าขึ้นเต็ท้งที่ก็จะเทียงึ้นละอันนี้มันก็ยัง่อด้ถึงคันนั้นเนาะมนี่็หลายคนโชว์เด่นเยอะนมาเออ เห็นค่าป้าเนาะมาดินมาเที่ยวตัวม,มันนเนาะสวยสดงดงามเนอะอาะฟูผาปลาไม้ธรรมชาตาิาอยู่บ้านอยู่เงินก็ไปทำบ้านเน <c oughs> ี่ยเอาการเก็บภาพเนอะอาะจัตต้างการเก็บภาพถ่ายทำอยู่หัวแค่เนาะปากหัวแค่ แต่สิพอ่อประมาณนั้นแหลนะเนาะทั้งเม็ดทั้งนวลเมื่อสีได้ลบเล่าตาขึ้นเมื่อแล้วนะเนาะลบเล่าตาขึ้นเมื่อแล้วเนะพราะว่าค่อยค้ำลงแรงแล้วแต่ถ้าผู้ใดเ,เห็นคลิปทางพอบ้านพะเลานะเนี่ยแล้วกับกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะขอให้พอบ้านเป็นพอบ้านพะเลาะเป็นกำลังใจเนาะนะคำว่าสบายดี